สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้การจัดรูปแบบเซลล์ด้วย Format Cell กันค่ะ ข้อมูลที่เก็บไว้ในเซลล์เริ่มแรกจะแสดงตามค่ามาตรฐาน ดังเช่น พื้นเซลล์ไม่มีสี ไม่มีเส้นขอบ ตัวเลขธรรมดา และข้อความอยู่ชิดซ้าย ตัวเลขอยู่ชิดขวา หลังจากที่เราป้อนข้อมูลไปแล้วนะคะ เราจะจัดรูปแบบต่างๆ ได้โดยเลือกคำสั่งจากกลุ่ม Format ค่ะ หรือเลือกคำสั่ง Format Cell จัดรูปแบบได้นะคะ เรามาดูการเลือกจัดรูปแบบจากกลุ่มคำสั่งบนแถบหน้าแรกค่ะ ตัวที่หนึ่ง ดูจากกลุ่มตัวเลข โดยคลิกที่ลูกศรตัวนี้นะคะ ก็จะมีกล่องจัดรูปแบบเซลล์ ตัวที่สองนะคะ สามารถดูจากการจัดแนว คลิกลูกศรตัวนี้ค่ะ ก็จะโชว์กล่องจัดรูปแบบเซลล์ ไปดูตัวที่สามค่ะ ดูจากลูกศรกลุ่มฟรอนต์นะคะ ตัวนี้ค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ ก็จะเห็นการจัดรูปแบบเซลล์เช่นกันนะคะ นอกจากคลิกตรงลูกศรสามตัวนี้แล้วนะคะ เราสามารถเลือกจัดรูปแบบโดยคลิกขวาของเมาส์ เลือกจัดรูปแบบเซลล์ตัวนี้นะคะ ก็จะโชว์กล่องจัดรูปแบบเซลล์ด้วยเช่นกัน เรามาเริ่มใช้รูปแบบกันเลยนะคะ ที่กลุ่มตัวเลขค่ะ ให้เราคลิกที่คอลัมน์ E ค่ะ คลิกลูกศร เราจัดรูปแบบตัวเลข เลือกประเภทตัวเลขค่ะ ตรงตำแหน่งทศนิยมนะคะ ถ้าคลิกลูกศรชี้ลง ก็คือลดตำแหน่งทศนิยม คลิกหัวลูกศรชี้ขึ้น ก็คือเพิ่มตำแหน่งทศนิยมค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะ คลิกลดตำแหน่งทศนิยมเป็นศูนย์ค่ะ คลิกใช้ตัวขั้นหลักพัน แล้วคลิกปุ่มตกลงค่ะ เราก็จะได้ตัวเลขที่เราจัดรูปแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปคลิกคอลัมน์ F ค่ะ คลิกลูกศรตัวเดิมนะคะ เลือกประเภทวันที่ค่ะ ตรงตำแหน่งเป็นประเทศไทยนะคะ เลือกชนิด ใช้ตัวแรกค่ะ แล้วไปเลือกชนิดของวันที่ที่เราต้องการนะคะ ตามในกล่องนี้นะคะ ตัวอย่างนี้เราคลิกเลือกที่นี่นะคะ คือตัวนี้ แล้วก็กดปุ่มตกลงค่ะ วันที่ที่เราเลือกก็จะโชว์ในหน้างานของเรานะคะ ต่อไปคลิกคอลัมน์ G ค่ะ คลิกลูกศร รูปแบบตัวเลขตัวเดิมนะคะ เลือกเวลาค่ะ ตรงตำแหน่งเป็นประเทศไทยเหมือนเดิมนะคะ ตรงชนิด ให้เราเลือกรูปแบบคลิกปุ่มตกลงค่ะสำหรับการจัดรูปแบบเซลล์ในส่วนของตัวเลขนะคะ ก็แสดงให้เห็นตัวอย่างสามตัวไปแล้วสำหรับตัวอื่นๆนะคะ ให้เราลองทำกันดูนะคะ ต่อไปกลุ่มจัดแนวค่ะ เป็นการจัดตำแหน่งข้อมูลในเซลล์ ซ้าย กลาง ขวา หรือเท่ากับนะคะ ให้คลิกที่มุมซ้ายตัวนี้นะคะ เป็นการเลือกข้อมูลทั้งหมด คลิกลูกศรในกลุ่มการจัดแนวตัวนี้ค่ะ การจัดแนวข้อความในแนวนอนคลิกเลือก กึ่งกลางค่ะ แนวตั้งนะคะ เลือกล่างค่ะ จากนั้นกดปุ่มตกลงค่ะ ข้อมูลของเราจะจัดแนวตามที่เราเลือกแล้วนะคะ ทีนี้ตรงหัวเรื่องนะคะ ให้เราคลิกเซลล์ A ถึง H ค่ะ คลิกที่ลูกศร ตัวจัดแนว ข้อความแนวนอนนะคะ เรายังคงเลือกกึ่งกลาง ส่วนแนวตั้ง ให้เราเลือกกึ่งกลางค่ะ คลิกตรงประสานเซลล์ตัวนี้ค่ะ คลิกปุ่มตกลง หัวเรื่องก็จะถูกจัดเรียบร้อยนะคะ ตัวต่อไปนะคะ จัดรูปแบบฟอนต์ ให้คลิกมุมซ้ายนี้นะคะ เดี๋ยวคลิกลูกศรตัวนี้ค่ะ ก็ปรากฏฟอนต์ให้เลือก ตรงนี้นะคะ เราเลือกมาหนึ่งตัวนะคะ เสร็จแล้วในสไตล์ฟอนต์นะคะ ให้เราเลือกตัวเอียง ขนาดเราเลือก สิบหก สีที่เราเลือก ขอเลือกเป็นสีน้ำเงินนะคะ ในกรอบตัวอย่างก็จะโชว์ฟอนต์ที่เราเลือก จากนั้นกดปุ่มตกลงค่ะ ต่อไปค่ะ การจัดรูปแบบเส้นขอบ จะมีการเลือกเส้น เลือกสี ขนาด และขอบเขตการแสดงเส้นรอบเซลล์นะคะ ให้เราเลือกข้อความค่ะ คลิกขวา เลือกจัดรูปแบบเซลล์ค่ะ คลิกเลือกตรงเส้นขอบค่ะ มีให้เราเลือกหลายแบบนะคะ ตัวอย่างนี้ให้เราเลือก เส้นหนาตัวนี้ก่อนค่ะ สีที่เราใช้นะคะ ขอเป็นเส้นสีแดงค่ะ การเลือกตีกรอบนะคะ และภายใน เรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มตกลงค่ะ ก็จะเห็นรูปแบบตารางที่เราเลือกเมื่อสักครู่นะคะ หรือคลิกขวาค่ะ เลือกจัดรูปแบบเซลล์ เรามาเลือกสไตล์เส้นนะคะ ดังเช่นเราจะเลือกเส้นประค่ะ ตัวนี้นะคะ ตรงเส้นขอบค่ะ ให้เราคลิกเส้นกลางตัวนี้ค่ะ จากนั้นคลิกปุ่มตกลง เส้นที่เราเลือกเส้นประก็จะโชว์ให้เห็นในข้อมูลนะคะ ต่อไปค่ะ เราไปเลือกสีพื้นเซลล์ จะเลือกสีเรียบ ลวดลาย ให้เราคลิกที่หัวเรื่องค่ะ คลิกขวา เลือกจัดรูปแบบเซลล์ ไปดูที่การเติมตัวนี้ค่ะ ถ้าเราคลิกที่สีใดนะคะ ตัวอย่างด้านล่างจะแสดงให้เห็นสีนั้นๆ ตัวอย่างนี้เราจะเลือกเป็นสีเขียวนะคะ จากนั้นกดปุ่มตกลงค่ะ หัวเรื่องก็จะเป็นสีที่เราเลือก แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนสีนะคะ ก็คลิกขวาค่ะ เลือกการจัดรูปแบบนะคะ ทีนี้เราจะไปเลือกเติมสีแบบเอฟเฟกต์ค่ะ เข้ามาแล้วก็จะมีการไล่ระดับสีให้เราเลือกนะคะ เราเลือกสองสี สีที่หนึ่งเราเลือกไปหนึ่งสีนะคะ ตัวที่สองเราก็เลือกไปหนึ่งสี เลือกสไตล์การแรงเงานะคะ ตัวอย่างก็จะโชว์สีที่เราเลือก จากนั้นกดปุ่มตกลงค่ะ กดปุ่มตกลงอีกครั้ง ก็จะได้สีที่เลือก ถ้าต้องการเปลี่ยนสีก็เลือกใหม่ตามขั้นตอนเดิมนะคะ จบการจัดรูปแบบด้วย Format Cell นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกรูปแบบจากกลุ่มตัวเลข เลือกจากกลุ่มการจัดแนวและกลุ่มฟอนต์นะคะ ลองทำตามคลิปกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ